กับผมกาฟิวทู Channel วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ เราจะมาอัดคลิปกันอาจมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ ไปเปิดมาคุยกับเพื่อน ฮัลโหลมา ทุกคน เลย
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกอะ ตกสามรอบแล้ววันนี้ พายุเข้าเลย มา อีนินมาโทรหาเขาเมื่อกี้ เสียงมันเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนึง เอ้ย มันโทรหากูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย มา อาจมีคำหยาบขอรบกวนด้วยนะครับ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
ได้พูดหลายเรื่อง
ฮัลโหล ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
ตบปากให้เละเลย พูดคำหยาบเนี่ยนิสัยไม่ดี
ตีหนึ่ง ฮัลโหล ตีหนึ่ง
เละเลย โอ้โห คนลงเป็นร้อย
ไอคิวอยู่ติดรั้วเลย ไอคิวอย่างโง่เลย
เรามาติดรั้วเหรอ โอ้โห อย่างกระตุก สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยเกม
เลย
สุดยอดเลยเกม
แล้วมันยิง เฮ้ย มันยิง ไอโมยิงสู้มันนี่ไอโม กูไม่มีปืน ขี้เกียจ หาปืนก่อนนะไอโม ไอโม เรียบร้อย เดี๋ยวกูขอโยนระเบิดไปนะ
พี่ เลยอะ เองดีไม่มาชุบอ่ะ ถ้าเองมาชุบตั้งแต่ไปเลี้ยวอ่ะ ไอ้นี่
เล่นอย่างเออเลย
โอ้ ไม่มาชุบเรา
วันนี้เราก็มาลง
ไปชุบเรา
กับไก่น้อย
ไปชุบเราดี ตรงที่ชุบอะ
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย
มันไม่มีคนแล้ว เองก็ไปชุบมันเราก่อนเร็วๆ
เออ เดี๋ยวรอแป๊บ เอาปืนไปสักอันก็ยังดี
ไอคิวใช้ไม่ได้เลย โอ้
ไม่ใช่ตรงนั้นกา ด้านหลังเนี่ย
โอ้ คนเต็มเลย คนเต็มเลย
เฮ้ย ขอร้องอย่าตะโกน
ตรงสนามแข่งอะ ตรงสนามแข่งมีที่ชุบ เองดู
ไม่เอา ไม่เอา ข้างหน้านี่
ตรงสนามแข่งด้านหลังเองอะมีที่ชุบ
เออ เดี๋ยวเขาชุบด้านหน้านี่แหละ
ตามไม่รู้เรื่อง เองพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไอคิวเสียงอย่างดัง
ก็ได้แล้ว
ไอคิวเสียงอย่างดังเลย ฮัลโหล
เขาคนเยอะไอ้โมเอ้ย
ดูว่าไม่ได้ยินกูวะ แล้วทำไมไมค์กูไม่เปิด
เองอะพูดไม่รู้เรื่อง ถ้าเองมาชุบเรา เราก็ไม่เดิน เราก็ไม่ตายอย่างนี้หรอก
มันซ้ำอีกปะล่ะ
ซ้ำ
มันไม่ซ้ำ เราดาวอยู่เองก็ไม่มาชุบอะ
ไอคิวมันหมดติดเป็นของมัน
เออ ไอ้กานี่มันรู้เรื่อง
มันขึ้นอีกเลยนะเว้ย ไอคิว มึงอยู่แรงบอล มึงยังมีเสือกปากดีอีก อู้ อะไรวะ มีปัญญาขึ้นเหมือนกูป่ะ ไอ้เหี้ย
มาแล้วจ้า
ราชาโบ
คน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 เจอคน
เจอไหนบอกมาอยู่แบบว่า
ไม่ต้องไป
อยู่ในโมแล้ว เฮ้ยโม เฮ้ยโม เสียงปืนเหรอเฮ้ยเสียงปืนเฮ้ยโม เฮ้ยใครยิงวะเฮ้ย
เจอรถเคน
กูก็ไม่ยิง
เฮ้ยกา
มาแล้ว
มันคมสัน
อยู่ไหนอะโม กะอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยไอโมเรียกชื่อตัวเอง
กาอยู่โคตรไกลเลย
เอ้า
โมโมโมชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ตาย
ไอ้เหี้ยปากดี
อ่ะคนมันทางไหนคะ
นี่ไอ้เหี้ยหมอบหมอบไอคิวหมอบยิงเป็นไงล่ะครับ แรงบอลแรงบอลอยู่แคนเทพเจ้า
ตัวเองเหรอ
ทุกคนแรงบอลอยู่แคนเทพเจ้า
ได้เปิดไหม
ไปดูไปดู
เขาไปชุบให้โมถ้ามันไม่มีคนอ่ะ เขาใกล้ที่ชุบแล้ว
ได้ยิน
ถ้ามันไม่มีคนนะไอ้กามันจะเกิด แต่ว่าถ้ามันมีคนอ่ะไอ้กาน่าจะไม่รอดอ่ะ ถ้าคนอยู่บนหลังคาอยู่บนป้อมอะไรแบบเนี้ยไอ้กาน่าจะไม่รอด
ไม่ ฮัลโหลได้ยินป่ะฮัลโหลอย่าลืมกดไลค์
แต่ถ้ามีคนกูก็ตายเอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นคลิปใหม่ด้วยนะครับบ๊ายบาย
อืม